สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับตามตัวเลขแนวทางของปู่เวทเฮาตัวเลขแนวทางครับวันนี้แอดเองกับเพิ่งจะมาเที่ยวแรกครับพี่น้องตัวเลขจักเสียออกมารูปแบบใดแอดเองกับท่านเคยสัมผัสกับเพิ่นจักเทื่อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้มากับทีมงานครับ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้ยินข่าวว่าแม่นเป็นแม่นงวดนี้มาตามต่อครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยและทีมงานน้องๆด้วยพี่น้องเด้อมานำแหล่พารวยไปครับพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องชมบรรยากาศครับเพิ่นกำลังสร้างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกำลังสร้างศาลาเพิ่นก็เลยปล่อยตัวเลขแนวทางออกมาเอาไปกราบนมัสการปู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเชิญครับกำลังสร้างครับพี่น้องกำลังสร้างพี่น้องบรรยากาศ
งวดนี้คือผู้ละล้านละล้านกัน
โอ้แจ๋วเลยนะปู่เนาะ
เออมาซอยมันแล้วเนี่ย
กำลังสร้างครับพี่น้องข้างล่างกับท่านดีเท่ยัง
งวดนี้จะมาขอดูตัวเลขตัวละสองแสนนะครับปู่
ทะเบียนรถปูครับพี่น้อง
ตัวละสองเลยงวดงวดงวดที่แล้วสี่เจ็ดตัวละอะไรนะสี่เจ็ดตัวละสองแสน
เจริญพรเจริญพ
ครับกราบนมัสการครับปู่
ครับ
รโอ้ยหนาวก็หนาวหนาวหนาว
ครับ ครับผม หนาวแล้วปู่
อืม
<laughs> วันนี้จะมาตามตัวละสองแสนนี่ครับปู่ตัวเลข
เออ ทางล้านคือเพิ่นดอกนี่นี่ไม่ใช่พูดเล่นด้วยนี่นี่เขียน
หื คืออะไรครับปู่
เขียนลงจริงๆด้วยนี่นี่งวดนี้มันก็อยู่นี่
เอาแล้วก็งวดงวดก่อนปู่ก็เขียนแบบนี้ครับ
อันนี้คืองวดนี้เด้อไม่ใช่ไม่ใช่งวดที่ผ่านมาเด้
แล้วแล้วงวดที่ผ่านมาขอดูหน่อยฮะ
งวด งวดหนึ่งกุมภาบ่ปู
อืมอืมงวดที่ผ่านมา
ไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงในไล่ชื่อแล้วก็จะสวดให้มันออกนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเอาสี่คู่พอสวดสี่คู่
อืม
โอ้นี่เนาะครับผมเนาะ
พอ
ครับ
แปดหนึ่งแปดสองเจ็ดหนึ่ง
อืมไปเอาพระมาหนึ่งองค์
ครับ
ครับ
ปู่ไปเอามาแล้วก็มาแขวนคอองค์ขนาดใหญ่เลยแขวนอยู่องค์เดียวนั่นแหละ
ครับ
ไม่เคยฝันแบบนี้
ครับ
ปู่ก็เลยโอ้ยพระองค์หนึ่งนี่ตีไม่ยากอาจารย์เป็นเจ็ดพระเป็นหนึ่ง
ครับ
ครับ
พระหนึ่งองค์ตีเป็นเจ็ดหนึ่งไปเลย
อืม
นี่
หรือว่าเลขเสีย
มีแปดหนึ่ง
หรือว่าเลขเสีย
อืมเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับพี่น้อง
ใหญ่จะมางวดเนี้ย
แมนเจ็ด
แปดสองครับ
แมนแมน
นะหรือว่าเลขเสียใหญ่จะมางวดเนี้ย
ไอ้ไอ้สอง
ได้
เมื่อกี้มันเตะผมไส้แตก
นี่ สองสองถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นเป็นสองนี่แหละ
เจ็ดหนึ่ง
ครับ
กับสี่สอง
หามันขึ้นนะปูเนาะ
แมน
อ๋อครับผม
แต่หลักของมันนี่อยู่ตัวอยู่แล้วนี่แปดกับหนึ่งนี่
ครับ
ครับผม
อ่าแปดกับหนึ่งมันอยู่อยู่แล้ว
คือปู่จะเอาเข้าทำพิธีใช่ไหมครับ เลขสี่ตัวนี้
ทำไปแล้วพรุ่งนี้ก็จะสวดอีก
สวดเลขเลข
สี่ตัวคู่นี้แหละ
คู่นี้
อืมไม่ได้เอาตัวอื่น
ปู่มันกำลังสร้างศาลาพี่น้องกำลังสร้างศาลาครับ
อ๋อ
นี่งวดที่เล็กงวดที่แล้วออกสี่เจ็ด
นะครับ
เขียนตรงๆเลยนี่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 
โอ้
โอ
โอ้ตรงๆเลยครับผม
นี่ก็เขียนสวด
นี่งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง
เออก็เขียนสวดในนี้เลยมันก็ออกในนี้เลย
อืมเต็มเต็มนะครับพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาครับ
อืม
เต็มเต็มเลยพี่น้องครับผม
ที่ว่าตัวละสองแสนใช่ไหมครับปู่ตัวเนี้ย
เออนี่แหละนี่แหละ เจ็ดหกสี่ สี่หกสี่เจ็ด
ถ้าพากันไปอยู่ไสเมื่อนั้นสี่เจ็ด
โอ้
ที่เขียนสวดวันนั้น
เอาทำไมทำไมถึงว่าตัวละสองแสนครับปู่
ไอ้สี่จะสี่สอง
เป็น
หนึ่งเจ็ด
ก็ซื้อตัวละเท่านั้น
โอ้ครับก็มีเอฟซีญาติโยมเขาซื้อ
มันไม่มีเงินไง เห็นญาติโยมเออญาติ ญาติโยมก็ซื้อกัน
โอ้
ได้เนาะ
งวดที่แล้วญาติโยมพระเจ้าซื้อตัวละบ่แม่นหน่อยๆพี่น้อง
ครับ
น่าจะได้เป็นแสนสองแสนด้วย
คือเลขมีที่มานะครับผม
เรียกมิจิมาหลวงปู่มันกำลังสร้างศาลากันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
งวดนี้งวดนี้ออกงวดหน้าก็จะออกอีกไปดูเด้อจะจะเอาสวดเหมือนเดิมนี่แหละ
ครับ
ปู่เพิ่นว่าจะเอาสวดที่รอพี่น้อง
อันนี้คือรายชื่อ
อันอันนี้เอาเหมือนเดิม
อืม
ชุดนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะปู่เนาะ
หลักแปดนะ
เหมือนเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีเปลี่ยนแปลง
ครับเหมือนเดิมนะฮะ
มีไร่มีนาขายเลย
<laughs> เอาเมื่อคืนนี้มิตฝันไหมครับปู่
ฝันเมื่อวานนี่
เป็นเป็นยังไงครับปู่
ก็ฝันว่าได้ญาติโยมในบ้านนี่แหละว่าให้อาจารย์ไปเอาพระ เอออาจารย์ไปเอาพระ
ครับ
มันพระองค์นั้นมันแก่มันแข็ง อยู่อยู่บ้านไม่ได้เขาว่าอย่างนี้เลยให้อาจารย์ไปเอา
อืม อืม
ครับ
ครับ
เอาไว้วัดอาจารย์ก็ไปขึ้นไปเอาบนหิ้งเลยโอ้สวยสวยพระหินเป็นพระหิน
ครับ
หินโบราณเนี่ยดำดำองค์ประมาณคืบนึงเลยแหละ เออนี่เท่านี้เลยเท่าขวดน้ำนี่เลย
ครับ
ครับผม
อาจารย์ก็มาใส่สร้อยแฝนตรงเตงตรงเตงอยู่คอย
เออ
ฝันดีแท้
ห้อยข้อตรงเตงตรงเตงอยู่
ครับ
แล้วเมื่อคืนนี่ฝันอีกเดี๋ยวสิบอกให้ฟังอีก
ครับ
อืม
ก็ต้องห้อยข้อ ผู้ใดก็หัวเราะอาจารย์เนาะว่าพระองค์นี้เดี๋ยวมาห้อยข้อได้เขาว่าก็มักเนาะว่าซั่นเนาะ
ครับผม อืม
อาจารย์ก็เลยเพราะว่าตัวอาจารย์ถ้าฝันนี่ อาจารย์สิเป็นเกียรติตลอด
ครับ
จะเป็นเกียรติตลอดทั้งปีทั้งชาติ
ครับ
ฝันว่าเอาผ้าองค์ใหญ่ห้อยคอ
ครับ
งานองค์เดียวก็เลยตีเป็นหนึ่ง อาจารย์เป็นเจ็ด
พระนี่ค่ะ
พระหนึ่งองค์เป็นหนึ่ง
ครับ
อืม
ถ้าเป็นถ้าถ้าจะตีสอยน้ำก็ตีเป็นสอยก็ตีเป็นสี่
ครับ
อืม
อืม
เออ สี่หรือเป็นศูนย์ก็ได้ตัวเนาะ
แม่นครับ
อืม
เออสอยมันวงกลมไหม
ครับ
เออ ถ้าเราจะตีเลขสามตัววะ
ครับ
มันก็ต้องศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
อย่างที่ก็ได้ศูนย์แปดสองศูนย์ เจ็ดสองที่ก็ได้
ครับผม
เออแต่ว่าอาจารย์บ่บ่บ่ตีสามตัวตี ตีตีแค่เลขไทยลอตเตอรี่นี่แหละเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่แหละ
โอ้
คือจะออกมา
วันนี้ก็จะเอาสวดอีกสี่ชุดนี่แหละ
สี่ชุดนี้นะครับปู่
อืม
อืม ลงสวดในอ่าง
มันจับได้ชุดได้แม่น จับ
ครับ
ถูกชุดได้เพิ่นเอา หรือจะเอาทั้งสี่ชุดก็ได้
มีมีตัวใดแนวโอปออ่านฟัง
มีแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสอง
สี่ชุด
สี่ชุด
อืม
ค่ะ
แล้วก็ชุดที่เราปล่อยต่องวดมาก็ยังเอาอยู่ใช่ไหมครับปู่
เอาเอา
อ่ามีแปดหนึ่งแล้วก็ ยังเขาบอก
แปดหนึ่ง
แปดสอง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดสองเจ็ดสอง
แปดสอง
นี่ชุดนี้เลย
ชุดนี้เลย
อืมอืม
ใช่
เจ็ดสองที่ปูเสียงไทยเนาะค่ะ
นั่นแหละทั้งหมดเลย
สามตัวนี่เจ็ดหนึ่งแปดนะครับปู่
อืม เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
อืมอืม
โอ้ครับผม
ที่สวดนี่แหละที่สวดนี่แหละ ออกมาเป็น เป็นน้ำตาเทียนเลยนะ
เป็นน้ำตาเทียนเลยเหรอครับ
เราไม่ได้พูด ไม่ได้พูด กะว่าให้มันถูกเลขในนี้นะมันออกมาเองนะ
อืม
แล้วเตียว
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปดเลยพี่น้อง
มา ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับผม
ครับพวกสุดท้าย
ตัวเลขของหลวงปู่นะครับ
เมื่อคืนบาดนี้
ค่ะ
ฝันว่าธุดงค์ไป องค์เดียว
ครับ
ครับ
ไปเห็นเขาขางัว โตบักใหญ่เขากำลังแซะเนื้ออยู่
ครับ
แซะเนื้ออาจารย์ก็ไปจับไม้เท้ายืนดูอยู่นี่โอ้โยม งัวผู้ใดคือจังตัวใหญ่คักแต่คือพานเขาไปแซะอยู่ในซี่โครงจังสั่นก็เลยว่าเขาแซะเอาเนื้อมันออกจาก
อืม
ครับ
ซี่โครงน่ะ
อืม
ที่ก็แซะขี้ปูนนะมัน
ครับครับ
เป็นแบนนั่นน่ะ
อ่า
จับแซะพวกพวกพวกคนนั่งเต็มก็ไปยืนดูอยู่ว่าเวลากินกันบึ้มบั่มบั่มอยู่
อืม
ไปยืนดู
ปู
ฝันเห็นเนื้อเลยนะครับปู่เนาะ
ฝันเห็นเนื้อ
เออเออเออเนี่ย
มันรู้สึกว่าแตกก็คือ
มันเห็นเนี่ย
แสดงว่าเลข
แดงจ้าเลยโคง บอกใหญ่เลยโคงใหญ่เลย
ครับ เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้แหละครับปู่
อันนี้เมื่อคืนนี่ มื้อเช้ายังว่าให้พวกพวกไม่ออกฟังอยู่เมื่อคืนฝัน ว่าไปพ่อเขาปาดเนื้อขาเนื้อ ซี่โครงบอกใหญ่
อืม
ว่างเลืองเงืองอยู่
ครับ
คนยังไปแซะปัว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 
คือปู่ฝันฝันได้เห็นเนื้อนะครับผม
ฝันแบบนี้นิมิต ญาติโยมก็สิมานอยู่ดอก
ครับ
ไปถือเด้อ
<laughs>
เออถือไปถือ
คือตัวเลขก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังชุดเดิมนะครับปู่
ไม่เปลี่ยนแล้ว มีแต่จะสวดให้มันออก
อืมสิออก
คือให้น้อยลงกว่าเดิม
พรุ่งนี้จะสวดให้มันออก
ครับ
มื้ออื่นเป็นวันอังคาร
อืม
โอ้
จะสวัสดิ์สะเดาะเคราะห์ว่าปู
อังคารกับวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้
สวดใหญ่เลยค่ะมื้ออื่น
อืม
ครับ
ปู่รุ่นมันสิมาอยู่มื้ออื่น
จะสวดสี่ตัวนี่แหละ
อืม
จะสวดสี่ตัวนี่แหละให้มันออก
ครับผม
ญาติโยมไปถูก ถ้าออกถ้าออกสี่ตัวนี้งวดหน้าก็จะสวดให้อีก
อืม
ลองว่า
เน้นสี่
ครับผมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของหลวงปู่เพิ่นงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลข ถ้าเจ้าเพิ่นตองวดมาศูนย์สามเจ็ด อืมโมแมนโมแมนพี่น้องโมแมนโมแมนโอ้พี่พี่พี่ครับพี่น้องของปู่เวทครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านปู่เวทอยู่พี่ครับตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง ที่ปู่เพิ่นเน้นหนักเน้นหนาก็คือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปด ถ้าเป็นถ้าถ้าขึ้นมากก็เป็นสองเจ็ดกับสองกับแปดสองพันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลข งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวเลขพันตองวดมาครับแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสามแปดสี่แปดศูนย์ โค้งสุดท้ายมาครับพี่น้องจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหรือว่าเขาก็กลับหัวกลับหางออกแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ถ้ามันขึ้นก็เป็นเจ็ดสองแปดสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางของเพิ่น ไม่โชว์ไม่ใช่ครับพี่น้องลำลำด้วยกันสุขุสุขคนกับตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่น งวดที่แล้วเจ็ดสี่เจ็ด มาเต็มๆครับพี่น้องวันซี เอฟ ซี วันนี้ให้มีโชคมีหมานฝากด้วยนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พระรวยน้ำแน่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับมีโชคมีหมานครับ